สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำไอ้ไข่ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ อยู่ในหลอดทรงตะกรุด แต่สำหรับไอ้ไข่ตนนี้นี่จะไม่ได้ผ่านพิธีปลุกเสกนะคะ ก็ท่านที่เช่าบูชาไปก็นำไปเข้าพิธีเองอีกรอบก็ได้ หรือว่าจะใช้ขึ้นคอเลยก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Facebook ของอิ่มนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ